มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากนี่ฮะเที่ยงเจ็ดนาทีหน้าปากซอยพหลโยธินเจ็ดสิบสองอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตรนะครับ รถบัสขับตามกันมาสามคันนะฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าใช้ความเร็วอยู่พอสมควรนะฮะ คันที่หนึ่งนะครับคันที่สองที่เกิดเหตุนะฮะ แล้วก็คันที่สามตรงจุดนี้จะเห็นว่า รถคันที่สองที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย ยังไม่ได้มีควันไฟอะไรพุ่งออกมานะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะคันไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะคันที่สองเนี่ยยังไม่มีอะไรเลยนะครับ จากนั้นครับกล้องวงจรปิดหน้าปากซอยพหลโยธินเจ็ดสิบทางเข้าชุมชนวังทองธานี เที่ยงแปดนาทีห่างมาแค่นาทีเดียวครับ รถบัส ของนักเรียนคันแรกขับผ่านไป แล้วตามมาด้วยคันที่สอง คันเกิดเหตุ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอสังเกตนะฮะ ด้านหลังของรถบัสทัศนศึกษาคันที่สองเนี่ย มันจะมีกลุ่มควัน นี่คันที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ แล้วคันที่สองเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีกลุ่มควันนี่ตามไล่หลังมาแล้ว อ่า แล้วก็ตามมาด้วยรถบัสคันที่สามแต่เห็นไหมกลุ่มควัน
ค่ะ
ข้างหน้าคันที่สามเนี่ยยังมีอยู่เลยฮะ ก็เหมือนที่ ลุงที่เขาเป็นนักการภารโรงเขาอยู่คันที่สามใช่ไหม เขาบอกเขาเห็นละเขาเห็นว่าคันที่สองเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูอีกทีนะฮะ เที่ยงแปดนาทีเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมากันสามคันนะครับคันที่หนึ่งไปแล้ว คันที่สองแล้วมีควันออกมาแล้วฮะ
อา ค่ะ
นี่ควันลอยมาแล้ว ควันลอยยังไม่จางหายเลยคันที่สามก็ขับตามมา
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ จากนั้นนี่รถคันที่สามก็เริ่มชะลอความเร็ว จากที่วิ่งมาในความเร็วระดับใกล้ๆกันเนี่ยรถคันอื่นก็ชะลอแล้วนะฮะรถเก๋งรถอะไรแถวนี้นี่นะฮะ โอ้โหนี่ครับ แล้วก็นั่นแหละก็เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น
อืม
นะครับ เราได้คุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งนะฮะเขาขับรถมาก็ขับมาเลนคู่ๆกับรถบัสคันเกิดเหตุนะฮะชื่อคุณไกรเลิศนะฮะ คุณไกรเลิศบอกว่าขับรถคู่มากับรถบัสคันที่เกิดเหตุ รถบัสทัศนศึกษาเนี่ยขับต่อกันมาสามคัน แต่รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีควันเนี่ยมันขึ้นออกมา เท่าที่พี่เขาสังเกตเห็นเนี่ยเขาบอกเขาเห็นจากส่วนหลังคารถนะแต่ไม่รู้มันเริ่มต้นมาจากตรงไหน ตอนนั้นตัดสินใจจอดรถนะเพื่อจะไปช่วยก็พยายามหาถังดับเพลิง จังหวะนั้นเนี่ยมีรถเมล์คันหนึ่งขับผ่านมาพอดีก็โบกให้จอด
ค่ะ
เพื่อจะถามเขาว่ามีถังดับเพลิงไหมเขามีพอดีก็เอามาดับเพลิงนะฮะแต่มันเอาไม่อยู่ฮะ ระหว่างนั้นนะทุกคนก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่บนรถนะฮะโดยเฉพาะเด็กๆนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยไฟมันโหมแรงมาก จนต้องจำเป็นเนี่ยถอยออกมากันก่อนนะฮะ แล้วก็รอกู้กู้ภัยกับดับเพลิงเนี่ยมาระงับเหตุนะครับซึ่งตอนนั้นที่เกิดเหตุพยายามช่วยกันดับเพลิงเนี่ย เขาก็ยังไม่แน่ใจว่ามีเด็กอยู่ในรถเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
สองคนสองคนสองถัง ใจผมอะคือยังไงก็ได้ต้องการให้ไฟมันดับและให้เด็กลงมาแต่เราไม่คิดว่ามันจะดับไม่ได้เราคิดว่าเอ้ยยังไงถังดับเพลิงอะช่วยได้ นะครับแต่ว่าช่วยได้ไม่ได้จริงเพราะถังมันน้อย มีทั้งหมดสี่ถัง แล้วแล้วของพี่แก๊ปอะมีคนมาช่วยอีกสองถังก็ไม่พอ สองคนสองคนสองถัง โอ้ไม่นะไม่ดับเลยที่ฉีดก็หมดพอฉีดพืดหมดฉีดพืดหมดแล้วก็หมดแล้วเราก็ร้องหาถัง
ตอนนั้นในรถมีพยานมีเสียงเด็กกรีดร้อง
ไม่มีเลยผมแสดงว่าเด็กไม่มีไม่ร้องเลยอ่ะผมสงสัยว่าทำไมเด็กไม่ร้องเลย มีแต่ครูเด็กลงเด็กลงเด็กลงน่ากลัวมากพี่ผมยอมรับเลยโอ้เห็นแล้วแบบ สงสารน้องอ่ะแล้วเห็นน้องวิ่งมาตัวนี้น้อยงั้นเลยอ่ะ
อืม พลเมืองดีท่านนี้บอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากอะค่ะคุณผู้ชม ก็ประมาณสักสี่นาทีไฟลุกไหม้ทั้งคันแล้วอะค่ะจากเริ่มไหม้นะคะแล้วสี่นาทีคือพรึบทั้งคันเลย
นี่วงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ จะเห็นว่านี่จังหวัดตรงนี้ครับ ทางโค้งอะฮะ
อืมเหมือนไปเฉี่ยวชนรถเบนซ์สีดำคันหนึ่งก่อนด้วยค่ะ
เนี่ย มันเหมือนรถสายสะบัดแล้วก็พอเข้าโค้งก็ฟึบไปเลย
ค่ะ
แต่เวลาที่เราฝังเอาไว้มันอาจจะไม่ตรงกันนะเพราะว่า ไอ้ชุดแรกที่เราดูคือเที่ยงเจ็ดนาทีแล้วมาเที่ยงแปดนาทีที่ขับตามกันมาแล้วมีกลุ่มควันใช่ไหมแต่ตรงนี้คือตอนที่ ชนละเข้าข้างทางแล้ว
ใช่ค่ะตอนแรกเหมือนอยู่เลนกลางแล้วก็ไปเฉี่ยวกับรถคันหนึ่งแล้วพุ่งไปชนแบรีเออร์
อ่า เนี่ยคันที่สองเห็นไหม แล้วเนี่ย
เห็นไหมคะมีรถคันสีดำขวามือ
เห็นไหม นั่นนะที่ขับไล่ๆกันไป
ใช่ใช่ค่ะจังหวะนั้นนะคะ
อ่านะ ฟึบ
อ่า
ซึ่งคันที่สามเขาตามหลังมาเนี่ยที่พี่พันโลงแกบอกอ่ะ
อืม
แกบอกแกเห็นแล้ว เหมือนกับยางแตกแล้วสะบัดแล้วก็นี่ฮะไปชนอีกคันนึงแล้วก็เข้าข้างทางเลย ส่วนขวามือนั่นคือภาพล่าสุดณขณะนี้นะฮะตรงจุดเกิดเหตุนะครับ จุดเกิดเหตุตรงกล้องวงจรปิดตรงนี้เลยนะฮะซ้ายมือเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถออกไปแล้วนะฮะ ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน ที่เหลือก็เอาไปพิสูจน์เรื่องของสาหงสาเหตุกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหแต่ที่เลวร้ายที่สุดแล้วก็ถือว่า แย่มากๆเนี่ยที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีมหาดไทยบอกนี่คือคนขับรถ คือหายไปเลยนะฮะ หนีไปเลยนะฮะ มีข่าวว่ากำลังจะมามอบตัวกับตำรวจนะฮะผบตรก็สั่งให้ตามตัวนะเดี๋ยวต้องรอฟังว่า ว่าไปไหน
อืม
ทำไมถึงไป ทำไมไม่อยู่ช่วย
ค่ะ
หรืออะไรยังไง มันมีเหตุผลอะไร
และไม่แน่ใจเรื่องของการเปิดล็อกประตูของรถบัสคันที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
นี่ไง เพราะคุณออกมาได้
ค่ะ
คุณคุณไปก่อนได้คุณหนีไปได้ก็แสดงว่าคุณออกมาได้ แล้วทำไมคุณไม่ไม่อยู่ช่วย
อืม
คุณเจ็บหนักอะไรขนาดไหนคุณถึงโอ้โหดันด้นไปโรงพยาบาลหรือยังไงหรืออะไรยังไง
ค่ะดังนั้นถ้าตามภาพในกล้องวงจรปิดก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่ารถบัสคันที่เกิดเหตุมีควันก่อนนะคะหลังจากนั้นก็เสียหลักแล้วก็จะมีรอยยางเหมือนยางไหม้เบิร์นไปกับพื้นเป็นดำๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นทางยาวประมาณนึงเลยหลังจากนั้นก็คือเสียหลักไปเฉี่ยวชนกับรถเบนซ์สีดำที่มาเลนขวาแล้วก็ไปกระแทกกับแบรีเออร์แล้วจุดที่ไปกระแทกเนี่ยค่ะก็คือที่บริเวณกลางของรถก็คือเป็นจุดที่เป็นถังแก๊สพอดีแล้วก็เลยเกิดเพลิงไหม้ขึ้นอย่างที่คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกอะค่ะเหมือนจุดที่เริ่มเกิดเพลิงไหม้คือช่วงกลางรถแล้วหลังจากนั้นไม่เกินสี่นาทีก็คือลุกไหม้ทั้งคันนะคะ
ซึ่งช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงตรงนี้เนี่ย ที่คุณพี่เมื่อกี้ที่พยายามช่วยดับเพลิงที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วจอดรถไปช่วยกันเนี่ยบอก ไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องเลยเนี่ย อาจจะเป็นช่วงหลับอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามาตั้งแต่ตีห้าใช่ไหม ไปไหว้พระอ่าไปอุทยานที่อยุธยาแล้วจังหวะตรงนี้ก็ คือเดี๋ยวจะไปไปกินข้าวกลางวัน เอ่อก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนั้นบนรถเนี่ยเกิดอะไรยังไงขึ้น
ค่ะอาจจะด้วยเวลาที่เกิดเหตุมัน ตกใจโกลาหลแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากด้วยนะคะ
แล้วก็ โอ้โหเรื่องประตงประตูเนี่ยใช่ไหมคือ
เรื่องของการเปิดประตูฉุกเฉินนะคะเพราะว่า
ทำไมคนขับรถถึงไม่ไปช่วยเขาว่า
ใช่ค่ะ
ออกทางไหนประตูหน้าประตูหลังประตูกลางมันมีประตูตั้งหลายจุดนะใช่ไหม
ซึ่งมีข้อมูล เบื้องต้นในลักษณะที่ว่าจริงๆแล้วประตูฉุกเฉินเนี่ยมันควรจะเปิดได้ทั้งสองทางทั้งจากด้านในรถแล้วก็จากทางด้านนอกทีเนี้ยถ้าตั้งใจจะช่วยจริงๆหมายถึงคนขับรถนะคะอาจจะลงมาแล้วมาเปิดประตูฉุกเฉินจากด้านนอกไม่ได้หรอที่จะมาช่วยเด็กๆและครูอะค่ะ
แล้วเห็นคุณครูบอกต้องต้องหาทางเปิดประตูกันออกมาเองด้วยหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมฮะเดี๋ยวต้องรออีกทีนะฮะเพราะว่าผลการสอบสวนยังไงมันต้องมีคนรับผิดชอบนั่นแหละ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ อย่างที่บอกค่ะมันก็เลยเกิดคำถามเยอะเริ่มต้นก็คือเรื่องของการทัศนศึกษามันมีทั้งประเด็นที่ว่าควรยกเลิกไปเลยไหมหรือมีได้แต่ให้เหมาะสมเช่นกรณีน้องๆที่ยังเป็นเด็กอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะออกมาทัศนศึกษาระยะทางไกลขนาดนี้หรือไม่สองก็คือเรื่องของสภาพรถถ้าหากว่าตามข้อมูลที่เราได้มาก็คือยางแตกใช่ไหมคะถ้ายางแตกเนี่ยหมายความว่ารถคุณสภาพไม่พร้อมในการออกเดินทางแล้วก็ต้องรับผิดชอบชีวิตครูและนักเรียนทำไมยางถึงแตก สามก็คือเรื่องของตัวคนขับด้วยนะคะสามเรื่องหลักๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อกันตรงนี้นิดนึง คือคุณครูสาวท่านนี้ค่ะออกมาเล่าวินาทีที่เกิดเหตุนะคะคุณครูท่านเนี้ยเขาอยู่ที่รถบัสอีกคันหนึ่งและเขาก็เล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและพยายามจะช่วยเหลือยังไงเดี๋ยวฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
ชื่อโรงเรียนอะไรนะ มาจากอุทัยใช่ไหม มาทั้งหมดกี่คันครับ สามคัน คันนี้คันที่ที่สอง คันที่สองเกิดอุบัติเหตุครับผมขอบคุณมากครับ
ถูกไหม ถูกไหม วัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอะไรครับ จังหวัดอุทัย
อุทัยมาจากอุทัยธานี เอ่อคันที่สองคันที่สองคันที่สองนะครับ
คุณครูท่านนี้ยังอยู่ในอาการที่ตกใจมากนะคะ ก็ได้ข้อมูลอย่างที่เรานำเสนอไปตั้งแต่ต้นแล้วค่ะว่ารถบัสทั้งหมดมากันสามคันจากโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอุทัยธานีไปทัศนศึกษาและเหตุการณ์เกิดขึ้นกับรถบัสคันที่สอง แล้วก็จากเหตุการณ์นี้นะคะเราก็จะเห็นภาพอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูไปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะรวมถึงบนถนนที่มีรอยสีดำๆเป็นรอยเหมือนรอยล้ออย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นรอยเบรกเหมือนมันเบิร์นไปกับพื้นถนนก่อนจะเกิดเพลิงไหม้คุณครูประจำชั้นม สามคุณครูพรประภาค่ะคุณครูท่านนี้ มือกับแขนเนี่ย พองไปหมดเลยนะคะ ถามว่าทำไมมือคุณครูพอง เพราะคุณครูพยายามจะไปช่วยเด็กนักเรียนที่อยู่บนรถบัสคันที่เกิดเหตุค่ะ คุณครูพรประภาเล่าให้ฟังว่ารถเนี่ยออกจากโรงเรียนตีห้าครึ่งถึงหกโมงประมาณนี้นะคะ รถแต่ละคันก็จะมีทั้งนักเรียนและครูเฉลี่ยคันละสี่สิบสี่คน คันที่หนึ่ง มีเด็กผู้หญิงชั้นป ห้าถึงม สาม คันที่สองเด็กอนุบาลสอง อนุบาลสามป หนึ่งป สองป สามป สี่และเด็กมัธยมนั่งอยู่ด้วย คันที่สามชั้นป ห้าถึงม สามค่ะ ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุแวะจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อน จากนั้นก็ขับตามกันมาสามคันคันที่สองยางแตกไปชนกับรถคันหนึ่งแล้วพุ่งไปชนแบรีเออร์แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ตัวคุณครูพรประภาท่านอยู่ที่รถคันที่สาม แกก็เลยรีบให้รถคันที่สามจอดและไปช่วยเด็กๆในรถคันที่สอง มีครูอยู่ที่บริเวณประตูหน้านะคะเปิดประตูช่วยเด็กออกมาบางส่วน เด็กบางคนกระโดดออกมาจากรถทั้งๆที่ถูกไฟไหม้มาขอความช่วยเหลือคือคุณครูพรประภาอุ้มเด็กที่ถูกไฟไหม้อะค่ะจนตัวเองยอมมือพองแขนพองเพื่อช่วยเด็กๆออกมาจากรถคันที่สอง ประตูด้านหลังของรถ ตรงนี้สำคัญมากค่ะเปิดไม่ได้ ประตูด้านหลังเปิดไม่ได้ คุณครูพรประภาบอกเลยว่าถ้ามันเปิดได้ เด็กจะรอดมากกว่านี้ ส่วนคนขับ คุณครูพรประภาบอกว่า เขาก็พยายามจะเปิดรถ เขาก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ลองฟังเสียงคุณครูดูหน่อยค่ะ
ครูที่อยู่ข้างหน้าสามคนเขาก็เลยเหมือน เอาเด็กลงมาได้สิบกว่าคน ทีนี้พอครูไปถึงปุ๊บครูก็เลยสั่งให้คนขับรถจอดคันที่สามจอดแล้วครูก็โดดลงมา แล้วทีนี้เด็กน้องสองคนนะคะเขาโดดลงมาจากรถแต่คือสภาพเขาพองหมดแล้ว ครูก็เลยกลัวรถชนเขาครูก็เลยไปอุ้มเขามา แล้วครูมาวางไว้
ตอนนั้นคือไฟมันลุกแล้ว
ลุกแล้วค่ะ
เยอะเลยไหม
ตอนพอครูไปนี่มันเยอะแล้วอะหลังคานครูก็เลยไปตะโกนว่าให้ลงมาอะไรเงี้ย แล้วมีคนไปช่วยเอาไม้กระทุ้งข้างหลังแต่มันไม่ไหวแล้วค่ะ
ประตูมันเปิดได้ไหม
ประตูเปิดได้แค่บานหน้าถ้าประตูหลังเปิดเด็กน่าจะรอดกว่านี้
เนี่ยค่ะซึ่งในส่วนของคนขับรถเนี่ยหลายคนที่ไปช่วยเหลือเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์และเป็นพลเมืองดีจะมองไม่เห็นว่าจังหวะที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นเพราะอย่างที่คุณผู้ชมทราบประตูทางฝั่งคนขับอยู่อีกด้านหนึ่ง ทีนี้การช่วยเหลือคือช่วยเหลือจากอีกด้านหนึ่งเพราะว่าประตูที่เปิดได้คือด้านหน้าประตูเดียวก็เลยต้องช่วยเหลือตรงนั้น ทีนี้คุณครูพรประภาบอกว่าทุกปีจะมีการจัดทัศนศึกษา ซึ่งจะได้ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองด้วยนะคะแต่ ที่ผ่านมาไม่เคยใช้บริการของรถบัสบริษัทนี้มาก่อนค่ะ แต่คุณครูท่านบอกว่าท่านไม่แน่ใจอาจจะเคยใช้ถ้าเคยใช้บริการของบริษัทนี้ก็อาจจะนานมากแล้ว